เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะวันนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดต สี่ มาตรการช่วยชาวนาปีผลิต หกแปดทับหกเก้า กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบข ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมทำเนียบรัฐบาล นายวิทยากรแจ้ง นบข ได้พิจารณาวาระสำคัญในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และสร้างความมั่นคงให้เกษตรกรในระยะยาว จึงมีมติเห็นชอบในหลักการตามที่ฝ่ายเลขานุการเสนอ โดยกรมการค้าภายในร่วมกับธกส จัดทำมาตรการ สี่ โครงการ วงเงินงบประมาณรวม ห้าหมื่นสามสิบแปดจุดหกเจ็ด ล้านบาท ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า ให้เกษตรกรเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางตนเอง หนึ่งถึงห้า เดือน ได้รับค่าฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน เป้าหมาย สาม ล้านตัน โดยราคาสินเชื่อข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเจ้า แปดพัน บาทต่อตัน ข้าวประทุม เก้าพัน บาทต่อตัน ข้าวเหนียว หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน วงเงินงบประมาณจ่ายขาดไม่เกิน เก้าพันสามร้อยห้าจุดศูนย์หก ล้านบาท สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า ธกส.สนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้สถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ เป้าหมาย หนึ่งจุดห้า ล้านตัน วงเงินจ่ายขาด หกร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ล้านบาท สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า โรงสีเก็บสต็อก สองถึงหก เดือน รัฐชดเชยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสามต่อปี เป้าหมาย สี่ ล้านตัน วงเงินงบประมาณจ่ายขาด หกร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ล้านบาท สี่ โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ โดยให้ความช่วยเหลือเกษตรกร โดย หนึ่ง สนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรอัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหก สิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท สอง สนับสนุนเงินค่าปัจจัยการผลิตผ่านแอป บี เอ เอ ซี Mobile ของธกส ซึ่งสามารถใช้ซื้อปัจจัยการผลิตจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการอัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ ไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท และ สาม ช่วยเหลือเงินให้เกษตรกรในการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ประมาณ หนึ่ง ล้านไร่ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม หรือ เก้าจุดแปดห้า ล้านไร่ วงเงินงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท วงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบหกจุดสามหก ล้านบาท โดยให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และการดำเนินโครงการในกิจกรรมปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม ในการปลูกข้าว ประกอบด้วย กส พน ธกส และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำเสนอนบขก่อนเสนอครม.พิจารณาต่อไป อัปเดต ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด